อันนี้ทางลงไปดองกินะฮะจากชั้น ตรงนี้ต้องเรียกว่าชั้น G ลานกิจกรรม ลานกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้ลานโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ขึ้นมา อันนี้ลงไปก็จะลงไปดองกิ อันนี้เป็นพื้นที่ด้านในของดองกิ <coughs> พอออกประตูของดองกิมา ฝั่งขวาเนี่ยจะไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะออกมาบริเวณร้าน ที่นำเสนอ ลูกค้าเยอะนะ นี่ทางขึ้นลง อันนี้ก็ทางลงไปลานจอดรถด้านล่างชั้น B2 ห้องน้ำตรงนี้ MK เนี่ยอันนี้คือหน้าร้าน อันนี้คือ คีออสตรงกลาง อันนี้ J-Mart เนี่ยอันนี้ก็คือทาง ขึ้นไปชั้น G อันนี้ทางออกลานจอดรถ เนี่ยลูกค้าคนเดินมาเรื่อยๆทั้งวันนะ กราฟิกเปลี่ยนอยู่